ครับก็เสร็จสิ้นสำหรับการติดตั้งเครื่องเล่น Android สำหรับ Mitsubishi คันนี้นะครับ ซึ่งมีปัญหาคือเครื่องเล่นเสียกล้องถอยหลังใช้งานไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็นำรถเข้ามาติดตั้งที่เด่นโมดิฟายอันนี้จะมี control พวงมาลัยลองกดดูฮะ โอเค โอเคฮะปรับขึ้นลงได้เห็นไหมฮะใช้หน้าจอ นะครับ รวมทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูที่กล้องหลังฮะกล้องหลังถอยหลังหน่อย โอเค ที่ไม่ใช่เกียร์ ครับอันนี้กล้องหลัง อันนี้ใช้กล้องเดิม นะครับ แล้วภาพที่ขึ้นก็เป็นภาพของกล้องเดิมกล้องเดิมของรถอาจจะไม่ชัดเจนนะ อันนี้แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนการเล่นต่างๆก็ศึกษาเองนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจก็สามารถช่วยกันที่เด่นโมดิฟายสาขามาขามคู่หรือสาขาไปพา36ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้ครับทุกรถทุกยี่ห้อเรามีเครื่องเล่นรองรับกันมากกว่า200รุ่นนะฮะ200รุ่นนะฮะ โอเคครับเรามีสถานที่บริการทั้ง2ที่เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the
ครับดีครับลูกค้านำ MISUBISHI TRITON มาทำการติดตั้งเครื่องเล่น แอนดรอยด์ คันนี้มีอาการคือจอไม่ติดมานะครับ กล้องหลังก็ไม่ขึ้น นะครับ
ติดไปเลยครับ
อันนี้ไม่ติดสักอย่างนะครับ โอเค พูดง่ายๆคือเสียมาเลยนะครับ เสียมา โอเค control พวงมาลัยก็มีกล้องหลังถอยหลังมีผมให้ดูนะครับ อันนี้คือง่ายๆเลย ตอนมาปัจจุบันใช้ไม่ได้ครับ กล้องหลังศูนย์ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ทำการ ติดตั้งเครื่อง แอนดรอยด์ นะครับ โอเคครับดำเนินการได้เลยจากทีมงานโมดิฟาย